โรคไอกรนในเด็ก ติดต่อง่าย อันตรายค่อนข้างมาก มาขอความรู้กัน ไปที่สายแพทย์หญิงรังรักสวนดอก กุมารเวชศาสตร์ ศูนย์สุขภาพเด็ก โรงพยาบาล Navavej ค่ะ คุณหมอรังรักคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณหมอรังรักษ์สวนดอกจากโรงพยาบาล
สวัส
Navavej ค่ะ
ดีค่ะ ขอความรู้เลยค่ะ คุณหมอขาโรคไอกรนคืออะไรก่อนเลยคะคุณหมอโรคไอกรนค่ะ
ค่ะ โรคไอกรนเป็นโรคติดต่อระบบทางเดินหายใจค่ะ ติดต่อจากการสัมผัสละอองฝอย จากการไอจามน้ำมูกน้ำลาย และเป็นเชื้อที่เกิดจากตัวเชื้อแบคทีเรียที่เรียกว่า Bordetella pertussis ค่ะ เป็นโรคที่เกิดเฉพาะในคน จริงๆโรคนี้เป็นโรคที่เรารู้จักกันมายาวนาน แล้วก็มีการระบาดพบได้เรื่อยๆ แล้วก็เป็นปัญหาสำคัญของสาธารณสุขทั้งในประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลก เนื่องจากว่าภูมิคุ้มกันตามธรรมชาติจากการติดเชื้อและการฉีดวัคซีนเนี่ยจะอยู่ในร่างกายคนเราได้แค่ 5-7 ปี เพราะฉะนั้นถ้าเกิดกลุ่มบุคคลใดเช่นเด็กๆไม่ได้รับวัคซีนตามโปรแกรมหรือผู้ใหญ่ไม่ได้รับการกระตุ้นทุก 10 ปี ภูมิเหล่านี้ก็จะหายไปแล้วก็เกิดการระบาดได้ ทีนี้จากการที่ถ้าเป็นผู้ใหญ่ติดเนี่ยเคยได้รับวัคซีนมาบ้างแล้ว อาการจะไม่รุนแรง แต่ไอได้นานหลายสัปดาห์ ซึ่งเราเรียกว่าโรคไอร้อยวัน อันนี้อาการเกิดเนี่ยก็จะเหมือนหวัดธรรมดาทั่วไปค่ะ แต่การแพร่กระจายเชื้อจากการไอจะแพร่กระจายเชื้อได้นาน แต่ถ้าในเด็กเล็กที่อายุต่ำกว่า 1 ปี โดยเฉพาะถ้าอายุต่ำกว่า 6 เดือน ผู้สูงอายุหรือว่ามีโรคประจำตัวเช่น โรคปอดเรื้อรัง โรคหอบหืดปานกลางหรือรุนแรง กลุ่มนี้จะอันตรายถึงแก่ชีวิตได้ค่ะ
ค่ะ แต่ส่วนใหญ่เกิดกับเด็กเหรอคะ เด็กๆเป็นกัน
เกิดได้ทั้งในเด็กและผู้ใหญ่เลยค่ะ แต่ว่าสิ่งที่ต้องระวังก็คือในเด็กเล็ก ผู้สูงอายุและกลุ่มคนที่มีโรคประจำตัวค่ะ เพราะว่ากลุ่มนี้สามารถที่จะเกิดอาการไอรุนแรงจนตัวเขียวหยุดหายใจหรือเด็กเล็กสามารถไอมากจนมีเลือดออกที่เยื่อบุตาขาวเลือดออกในสมองชักได้เสียชีวิตได้ค่ะ
ค่ะ ที่คุณหมอบอกว่าคล้ายๆอาการคล้ายๆไข้หวัดเขามีอาการอะไรยังไงบ้างคะคุณหมอไอกรน
อ๋อค่ะ โรคไอกรนจริงๆมี3ระยะนะคะ ระยะแรกเรียกว่าอาการของอาการหวัดเรียกภาษาแพทย์เรียกว่า catarrhal stage ค่ะ จะมีอาการไข้ต่ำๆน้ำมูก เพราะฉะนั้นเราจะแยกยากจากโรคหวัดทั่วๆไป แต่อาการจะนาน 1-2 สัปดาห์ค่ะ ระยะนี้จะแพร่กระจายเชื้อได้มาก ระยะที่2เรียกว่าระยะไอรุนแรงค่ะ หรือ paroxysmal stage จะมีอาการรุนแรงไอเป็นชุดติดต่อกัน ถ้ามีอาการมากอาจจะตามมาด้วยการหายใจเข้าอย่างแรง มีเสียงหายใจเสียงวูฟเรียกว่า whooping cough ค่ะ บางรายจะมีอาการอาเจียนเยอะ หรือไอมากจนขาดออกซิเจน ตัวเขียวหยุดหายใจได้ โดยเฉพาะผู้ป่วยที่เป็นเด็กเล็กอายุน้อยกว่า 1 ปี ยิ่งถ้าอายุน้อยกว่า 3-6 เดือนเนี่ยต้องระวังอย่างมากค่ะ ระยะไอรุนแรงแบบนี้เนี่ยจะเกิดได้นาน 2-4 สัปดาห์ทีเดียว เพราะฉะนั้น 2 ระยะนี้จะทำให้เกิดการติดเชื้อได้ ส่วนระยะฟื้นตัวค่ะ เรียกว่า convalescent stage อันนี้เนี่ยจะมีอาการไอแล้วก็อาเจียนทุเลาลง จะค่อยๆหายไปในช่วง 2-3 สัปดาห์ แต่มีบางรายอาจจะไอได้นานกว่านั้นค่ะ เราเลยเรียกว่าไอ100 วัน เพราะสามารถไอได้ติดต่อกันหลายเดือนค่ะ
คือถ้าเห็นชัดๆเด่นๆสุดก็คืออาการไอนี่แหละ
ใช่ค่ะ ถ้าไอแปลกๆ ไอหลายๆวัน อันนี้ควรไปพบแพทย์ ทีนี้จริงๆแล้วโรคนี้มีวิธีรักษา มีวิธีควบคุมโรคค่ะ ปกติเราจะวินิจฉัยจากการที่ 1 มีดูจากอาการของโรค บวกกับประวัติของการระบาด การสัมผัสกับผู้ติดเชื้อค่ะ แล้วก็ถ้าเราไม่มั่นใจเรามีแลบค่ะ เดี๋ยวนี้โหแลบทันสมัยมาก แลบอันนี้เรียกว่า PCR ค่ะ เป็นการตรวจเทสสารคัดหลั่งจากโพรงจมูก หรือว่าเราที่เรียกว่าการสวอปจมูกค่ะ ซึ่งเป็นแลบที่แม่นยำ เราสามารถยืนยันการวินิจฉัยได้ค่ะ
ค่ะซึ่งที่ Navavej มี
ซึ่งที่ Navavej มีค่ะ สามารถมาตรวจได้เลยค่ะ แต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องทำเทสทุกคนนะคะ บางทีถ้าประวัติชัดเจน มีสัมผัสชัดเจน คุณหมอก็สามารถให้ยารักษาได้ ยาที่รักษาเนี่ยเป็นยาปฏิชีวนะกลุ่มแมคโครไลด์ค่ะ มีประสิทธิภาพที่ค่อนข้างดีเรียกว่าซิโทรแมก เราสามารถทานได้ตั้งแต่เด็กอายุน้อยกว่า 1 เดือนจนถึงผู้ใหญ่เลยค่ะ ทานติดต่อกันเป็นระยะเวลา 5 วัน ซึ่งการให้ยาเนี่ยจะช่วยทำให้ลดจำนวนการก่อโรคหรือการแพร่กระจายเชื้อลดจำนวนเชื้อได้ค่ะ
ค่ะคืออาการมันแรงแหละแต่อย่างไรก็ตามต้องได้รับการรักษาทีนี้คือตอนนี้คนเป็นหวัดเยอะคนก็ทั้งโควิดทั้งไข้หวัดใหญ่ทั้ง RSV แล้วก็ไอกรนถ้าเบื้องต้นเลยมันจะคล้ายกันเลยใช่ไหมคะคุณหมอ วันแรกๆเลย
ใช่ค่ะใช่เลยค่ะ แต่ว่าจริงๆแต่ละโรคก็จะมีลักษณะแตกต่างกัน เช่น RSV จะไออย่างรุนแรงในช่วงแรกค่ะ เสียงปอดก็จะมีเสียงผิดปกติ จะเป็นเสียงวีซ เสียงเสมหะจะเป็นลักษณะอีกแบบหนึ่ง แต่อย่างไรก็ตามค่ะ เราจะมีแลบที่ใช้แยกโรคทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นไข้หวัดใหญ่ RSV หรือหวัด HMPV หรือโรคไอกรน เรามีแลบตรวจทางห้องปฏิบัติการค่ะ สามารถตรวจแยกโรคได้เลยตั้งแต่วันแรกค่ะ
ดังนั้นถ้าอาการตั้งแต่วันแรกๆรู้สึกไม่ค่อยน่าไว้วางใจเลยลองไปอย่างที่นวเวชก็ได้แล้วเขาจะตรวจแยกออกมาเลยว่าเป็นอะไรจะได้รักษาถูกอาการถูกโรค
อ้าวใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ค่ะกลับมาที่ไอกรนโดยเฉพาะป้องกันค่ะคุณหมอ
โอ
ป้องกันไม่ให้เป็น
้ จริงๆแล้วไอกรนเนี่ยเรามีวัคซีนที่มีประสิทธิภาพนะคะ มีทั้งวัคซีนแบบเดี่ยวไร้เซลล์แล้วก็วัคซีนรวมที่มีคู่กับโรคอื่นๆค่ะ ตัววัคซีนรวมก็มีทั้งแบบชนิดทั้งเซลล์ซึ่งอาจจะมีผลข้างเคียงไข้สูง แล้วก็มีแบบทั้งชนิดไร้เซลล์ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยทางกระทรวงสาธารณสุขบ้านเราเนี่ยมีการกระตุ้นวัคซีนในเด็กตั้งแต่อายุ 2 เดือน 4 เดือน 6 เดือน และ 18 เดือนหรือขวบครึ่ง ซึ่งเราจะฉีดรวมกับโรคอื่นๆ เป็นวัคซีนที่เรียกว่าวัคซีนรวม 5-6 โรค และตอนอายุ 4-6 ปีก็มีการกระตุ้นครั้งที่ 5 ซึ่งตอนอายุ 4-6 ปีก็จะรวมกับโรค คอตีบไอกรนบาดทะยักโปลิโอด้วย นอกจากนี้จะมีการกระตุ้นช่วงวัยรุ่นค่ะ 10-12 ปี ซึ่งเป็นวัคซีนรวมคอตีบไอกรนบาดทะยัก เป็นแบบชนิดไร้เซลล์ แล้วก็ผลข้างเคียงเรื่องไข้ค่อนข้างน้อย แต่ว่าถ้าเป็นระบบสาธารณสุขนะคะ ที่ไปฉีดตามโรงเรียน อันนี้จะเป็น DT ก็คือมีคอตีบแล้วก็บาดทะยัก ซึ่งจะขาดไอกรน ถ้าเด็กกลุ่มนี้ได้รับวัคซีนของทางสาธารณสุขแล้ว แล้วมีภาวะไอกรนระบาด สามารถมารับวัคซีนไอกรนแบบเดี่ยวได้ค่ะ ที่โรงพยาบาลต่างๆค่ะ
ค่ะอย่างนี้ถ้าเข้าใจว่าคุณพ่อคุณแม่หลายๆคนเนี่ยพอลูกฉีดวัคซีนน่าจะโดยถึงประมาณ7 ขวบแล้วก็ไม่ได้ฉีดอีกเลย
ใช่ค่ะ
แล้วอย่าง
จริง
กรนที่ควรจะกลับ ตอนอายุเท่าไหร่ยังไงเนี่ย
ค่ะ อีกครั้งนะคะ อะไรนะคะ
ไอกรนวัคซีนป้องกันไอกรนเนี่ยค่ะถ้าคืออย่างของโอ๊กเนี่ยอย่างของนี่ที่น่าเนี่ยลูกอายุ20แล้วถือว่าโตแล้วฉีดวัคซีนก็คือจบไปตอน7 ขวบ ยังต้องทำอะไรไหม
อืม โอ้ไม่ค่ะ จริงๆแล้วการฉีดวัคซีนจะไม่ได้จบที่ 4-6 ขวบหรือ 7 ขวบเลย เพราะเราต้องกระตุ้นอีกทีหนึ่งอายุ 10-12 ปี ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็อยากให้ฉีดรวม 3 โรคคอตีบไอกรนบาดทะยักจะได้เจ็บตัวทีเดียว หลังจากนั้นเนี่ยอย่างที่บอกตอนต้นรายการว่าวัคซีนจะอยู่กับเราภูมิต้านทานจะอยู่แค่ 5-7 ปี พอทุก10ปีค่ะจำว่าลงท้ายอายุที่เลขศูนย์เช่น20 30 40 50 60อันเนี้ยก็ควรที่จะฉีดกระตุ้นคอตีบไอกรนบาดทะยักทุก10ปีเลยไม่อย่างนั้นภูมิต้านทานจะหายไปค่ะอย่างช่วงเนี้ยถ้ามีโรคระบาดเช่น ที่โรงเรียนลูกมีโรคระบาดแล้วบ้านเรามีเด็กเล็กอายุน้อยกว่า1ปีมีผู้สูงอายุหรือมีกลุ่มโรคประจำตัวคนในครอบครัวที่ร้างราจากการฉีดวัคซีนสามารถไปรับวัคซีนได้เลยค่ะเนาะเราก็อาจจะดูซิเอ้ยเราได้รับเกิน10ปีหรือยังถ้าเกินก็รีบมารับวัคซีนเพื่อหยุดการแพร่กระจายเชื้อและป้องกันตัวเองด้วยค่ะ
นะคะดีที่สุดดีที่สุดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นดูแลตัวเองให้สุขภาพแข็งแรง
ใช่ค่ะถูกต้องใช่ค่ะ
ดีที่สุด ออกกำลังกาย
ทานอาหารให้ครบ5หมู่แล้วก็นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอด้วยค่ะ
ให้ความอบอุ่น นะคะส่งท้ายนี้คุณหมออยากจะเพิ่มเติมอะไรกันอีกสักนิดไหมคะสำหรับเรื่องของการดูแลสุขภาพโดยเฉพาะไอกรนด้วย
อ๋อค่ะจริงๆแล้วฝากนิดหนึ่งค่ะถ้าเกิดว่าสงสัยว่าเราติดเชื้อค่ะควรรีบไปพบแพทย์หรือถ้าเรามีประวัติสัมผัสใกล้ชิดกับคนที่ติดเชื้ออันนี้รีบแจ้งแพทย์ถึงแม้ว่ายังไม่เกิดอาการแต่ว่าสัมผัสแบบ face to face ใกล้ชิดกันมากเช่นนอนห้องเดียวกัน เรียนนั่งใกล้กันเลยทานข้าวด้วยกันเลยใกล้ชิดกันเกือบทั้งวันอันนี้สามารถพบแพทย์แล้วก็รับยาฆ่าเชื้อตัวซิโทแมกได้เพื่อป้องกันการเกิดโรคของตัวเองแล้วก็ป้องกันการหยุดเรียนค่ะส่วนคนที่สงสัยว่าตัวเองเป็นโรคไอกรนและก็ ได้รับการรักษาแล้วอย่าลืมกักตัวนะคะคนที่ได้รับยาฆ่าเชื้อกักตัว5วันค่ะส่วนคนที่สงสัยแต่ว่าโอ้ไม่ทันได้ไปรับยาอันนี้จะต้องกักตัว21วันแล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นโรคไอกรนเป็นโรคที่รักษาได้ป้องกันได้ค่ะเพราะฉะนั้นเราก็ถ้าเป็นมีอาการรีบพบแพทย์และก็ถ้าเกิดยังไม่มีอาการและยังไม่ได้รับ วัคซีนนะคะก็สามารถมารับวัคซีนได้ค่ะ
นะคะได้ความรู้ในส่วนนี้เพิ่มเติมจะได้เฝ้าระวังกันมากขึ้นวันนี้ขอบคุณนะคะคุณหมอรังรักษ์นะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะยินดีค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดี